ทางด้านของรองผู้ว่าที่คอนก็ลงไปติดตามสถานการณ์น้ำเหมือนกัน
ครับผมมอบถุงยังชีพนะครับแก่ผู้ประสบภัยนะ โดยนี่แหละครับให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วนะ โดยนายสมชายลีลาน้อยครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยนายตรายันกิจมโนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชกำนันผู้ใหญ่บ้านลงพื้นที่นะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเลยครับมอบถุงยังชีพกันเขตในมังไปแก่ตำบลบางจากตำบลนาทรายของเมืองโคนนะครับมอบ300ชุดเป็นขวัญกำลังใจถุงยังชีพได้รับจากปตท.สผ.นะครับเอเนอร์จีนะครับดีเวล็อปเมนต์จำกัดนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยของคอนรองผู้ว่านะครับแกกับมอบถุงยังชีพนะเดินไปให้กลุ่มเปราะบางกินน้ำท่วมข้างพร้อมทั้งกล่าวให้กำลังใจเนี่ยเดินไปเลยนะครับนะปฏิบัติอย่างเต็มที่ครับ
นั่นแหละค่ะสำหรับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเมื่อที่เราได้รู้กันและตกหนักตั้งแต่21พฤศจิกายนที่ผ่านมานะ
ครับ
ทำให้บ้านเรือนทรัพย์สินของประชาชนค่ะโรงเรียนพื้นที่การเกษตรสาธารณประโยชน์เนี่ยเสียหายจำนวน17อำเภอ92ตำบล634หมู่บ้านและก็ประชาชนได้รับผลกระทบทั้งแมท 62,000 ว่าครัวเรือนค่ะคิดเป็น 169,000 ว่าคนนะคะโดยจังหวัดก็ได้ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยและก็เขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินหรือว่าอุทกภัยเรียบร้อยแล้วใน 16 อำเภอ 68 ตำบล 427 หมู่บ้านและก็อีก 22 ชุมชนด้วยกัน